สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว Ferrari 296 GTS ครับ เป็นยังไงมั่งไปดูกันเลย วันนี้ผมรู้สึก lucky มากนะครับ เพราะผมได้มาถ่ายรถคันนี้เป็นของรุ่นพี่สนิทผม พี่ Top นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเนทสวัสดี FC นะครับ ช่องน้องเนทด้วยนะครับผม
ครับผม หลายๆ คนน่าจะเคยเห็นพี่เขาในรูปแบบของผู้กำกับ หรือแม้แต่ในรูปแบบของผู้บริหาร แต่วันนี้เนทจะมานำเสนอพี่เขาในแบบ Personal และในแบบคนรักรถตามสไตล์ของเนทเลย เราจะมาดูกันว่าไลฟ์สไตล์และมุมมองทางธุรกิจของ Gen 3 เด็กสมบูรณ์เป็นยังไง พี่ Top ครับเดี๋ยวขอพี่ Top แนะนำตัวให้ทุกคนหน่อยนะครับ พี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ปัจจุบันทำงานอะไร
โอ้โห ได้ครับ ผมวสุพลตั้งสวัสดิ์วิสิทธิ์นะครับ ปัจจุบันอายุ 26 ปีนะครับ แล้วก็ทำงานนะครับ เป็นExecutive Board นะครับ Committee นะครับ อยู่ที่บริษัทยันวายุนนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนามของซีอิ๊วตราเด็กสมบูรณ์นั่นเองนะครับผม
Insert เลยครับซีว่าอร่อยมาก
<laughs>
<laughs> สุดยอด
วันนี้น้องเนทอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับรถคันนี้ ไหนบอกพี่มาวันนี้ที่มาบุกถึงบ้านพี่เนี่ยอยากจะรู้อะไร
พี่ Top ครับอันนี้คือ
ครับผม
Ferrari อะไรครับผมแนะนำให้ทุกคนฟังหน่อยครับ
อันนี้คือ Ferrari 296 GTS นะครับ อย่างที่น้องเนทได้พูดไปในช่วงต้นคลิปเลยนะครับ GTS ก็คือ GT Spider นะครับ
โอเค
จุดแรกเลยแล้วกันนะครับ Ferrari นำระบบไฟฟ้าเข้ามาใช้กับ Sport Car เราจะเห็นน้อยมากจริงๆ เนทที่
อืม
Ferrari ทำออกมาด้วยเครื่อง V6
ครับ
นะครับ ปกติแล้ว V8
อืม
นะครับ แต่ด้วยคันนี้นะครับที่เขาดีไซน์มาค่อนข้างดีนะครับ ด้วยกำลังเครื่อง 830 แรงม้าด้วยกันนะครับ
โห
ทำให้มีการนำไฟฟ้ามาบวกกับเครื่อง V6 นะครับทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อ่าฮะ โอเค
และอีกอย่างหนึ่งข้อดีคือเป็นไฮบริด
อือฮึ
เนื่องจากว่าบางทีนะครับเขาเข้าใจถึงปัญหานะครับของผู้ขับขี่อย่างเราว่าอย่างพี่เนี่ยจะแอบเอารถออกจากบ้านเนี่ยหนีพ่อหนีแม่หนี
อืม อ่ะ <laughs> พี่เขาทำบ่อย พี่เขาทำบ่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แอบนะครับบางที
<laughs> ให้พ่ออยู่ดูพ่ออยู่ดู
บางไม่อยากให้มีเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านต่างๆนานานะครับเขาก็เข้าใจแล้วก็เลยนำระบบไฮบริดซึ่งเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของความเงียบในการขับออปชั่นคันนี้ไม่เป็นสองรองใครในปัตตภี
อ่าโอเค นะ
นะไม่ได้ขิงนะ
โอ้โห อ่าฮะอ่าฮะ
แต่พี่ใส่เราแต่เราใส่เต็มจริงๆนะครับเราใส่ใจเพราะว่านี่คือ Ferrari คันที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราอยากจะมี Ferrari ในครอบครองนะครับเราก็ใส่ใจในการเลือกทุก
อือฮึ
detail เลยเดี๋ยวผมจะพามาดู detail แต่ละอันกัน เดี๋ยวเรามาเปิด list option ให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ารถก่อนเลย ตัว option นะครับทั้งหมดนะครับของ Ferrari ของเรานะครับก็จะถูก เขียนไว้นะครับที่ plate ตรงนี้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าปกติถ้าคนเล่นรถ Ferrari เนี่ยจะเข้าใจเลยว่า option 2 แถวเนี่ยคือ fully option แล้วเรามาเริ่มกันอย่าง part แรกก่อนเลยเนี่ยเราเปิดกระโปรงหน้ารถมาแล้ว
อืม
นะครับอยากให้ดูตรงนี้ก่อนคือ fully carbon ทั้งหมดเลยนะครับใน
โหคาร์บอนหมดเลยนี่วะพี่
ถูกต้องครับเนื่องจากตัวเนี่ยเป็นคนโรคจิตระดับหนึ่งแล้วกันที่เป็นคนชอบอะไรที่เป็น
อ่า อ่า
part คาร์บอนคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าอ่า
นะครับ ซึ่ง <laughs> มันเพิ่มรู้แหละว่ามันเพิ่มตังค์โดย ไร้ประโยชน์ได้แต่ความเท่นะครับ
อ่าฮะ
แต่เราชอบจริงๆนะครับในตัวนี้
<laughs> พี่ผมเน้นเท่ไว้ก่อนนะทุกคน
เท่เท่ไว้ก่อนนะ ตัวที่ 2 ก็คือตัวสีของ Ferrari คันนี้นะครับ นี่ไม่ใช่สี standard
อ๋อ
นะครับ อันนี้สีที่ต้องเพิ่มตังค์นะครับ นี่คือสี Rosso Imola นะครับ เป็นสีเปิดตัวด้วยของตัว 296 GTS นะครับ แล้วก็ 296 GTB โอ้ชอบมาก มาดูตัวต่อไปเลยนะครับ ให้ดูที่เบาะนะครับ เบาะนี้ก็เป็นเบาะที่เขาใช้แข่งกันจริงๆ Race Seat นะครับ
ครับ
ก็ตัวข้างๆ ถ้าจะดู detail ทั้งหมดนะครับ ถ้าหาย detail ก็จะเป็นตัวคาร์บอนทั้งหมดเหมือนเดิม
คาร์บอนเหมือนเดิม
เบาะก็ยังคาร์บอนนะครับ เบาะก็คาร์บอนนะครับ จริงๆถามว่ามันนั่งสบายไหม
อ่า
มันก็ไม่ได้สบายเทียบเท่ากับเบาะปกติละกันที่ตัวที่ Ferrari เขาทำมาให้นะครับ
โอเค
แต่เพื่อความเท่
เพื่อความเท่
ทุกอย่างคอนเซปต์วันนี้เพื่อความเท่
<laughs> เพื่อความเท่นะ
เพื่อความเท่ไม่ได้เกี่ยวลดน้ำหนักไม่เกี่ยวอะไรนะ เพื่อความเท่แล้วเบาะธรรมดาที่ให้มาพูดตรงๆนะ
โอเค อ่า
มันนิ่มนิ่มกว่าตัวนี้อีกทำไมกูต้องไปจ่ายตังค์เพิ่มวะ
<laughs>
ก็ไม่เข้าใจชีวิตตัวเองเหมือนกันนะครับ
อ่า โอเค
ตัวนี้นะครับตัวกระจกนะครับเราก็เป็น option อีกนะครับเพื่อให้ได้มองเห็นเครื่อง
อ่ะอ้าว อ่าอ่า
คือถามว่าต่างๆ นานาที่ option ที่ใส่มาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
แม่งมีเพิ่มสมรรถนะตรงไหนวะเพิ่มตรงไหนวะ
อ่าฮะ
บอกเลยว่าไม่มี
ความเท่ล้วนๆความเท่
ความเท่ล้วนๆนะครับ ความเท่ล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสมเลยนะครับ
<laughs> อ่า
ก็เอาแค่ part คาร์บอนก็พอ
โอเคโอเค
เนสนะครับ เพราะว่า option อื่นๆมันก็อีกเยอะ เดี๋ยววิดีโอมันจะ option มันจะนานเกินไป
option เพียบอะ โอเค
เขาอยากผู้ชมเขาอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยขับเป็นยังไงวะเฮ้ยออกไปเป็นยังไงวะ
ใช่ ถูกต้องพี่พูดถูกแล้วครับพี่พาผมดู interior หน่อยเข้าไปดูกันเลย
อ่ะเข้ามาเลยครับ ก็สำหรับ Interior นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ Ferrari สิ่งที่ออกแบบมาให้นะครับ เขาพยายามให้เรานะครับโฟกัสอยู่กับจอ
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ตัวของพวงมาลัยนะครับก็เห็นได้ว่าเราเนี่ยในรถคันนี้เราจะไม่มีเกียร์
อือฮึ
เฮ้ยเกียร์มันอยู่ไหนวะ
อ่า อ่าฮะ
นะครับ ทั้งหมดถูกควบคุมด้วย paddle shift นะครับ ไม่ว่าจะเดินหน้าต่างๆนานาหรือจอด
อืม
แล้วก็ที่ special คือคันนี้ไม่มีเกียร์ park
เอาเหรอ
ไม่มีเกียร์ P นะครับก็เราเป็นรถที่มันไม่ไหลอยู่แล้วนะครับเวลาจอดอยู่กับที่มันก็จะนิ่งนิ่งได้นะครับ
อือฮึ อืม โอเคโหพี่ Top เจ๋งว่ะผมขอเข้าไปนั่งดูได้ไหมครับ
ได้อ่ะน้องเนทขึ้นมาเลยนะครับ
Thank you ครับผม
ไปเลย
สุดยอด โอเคครับทุกคน Interior ข้างในรถคันนี้นะครับ 296 GTS อย่างแรกนะครับ นี่มี 2 จอ main นะครับทุกคน จอแรกก็คือตรงนี้เลย ตรงด้านหน้านะครับ เป็น driver display นะครับ แล้วก็มีเป็น passenger display อีกฝั่งหนึ่งด้วย ถ้าเราดูดีๆนะทุกคน มันจะเป็นจอที่ sync ขึ้น display ตรงที่เรากดเลือก performance ครับทุกคน ส่วนโหมดนะครับ cooling system จะปรับตรงนี้เลย จะมี slide for temperature นะครับทุกคน on off ทุกอย่างฝั่งนี้เลย ส่วนตรงนี้นะครับทุกคนจะเป็นการปรับฝั่งกระจกและไฟนะครับ แล้วก็มีตัว facelift ด้วยครับทุกคน เพื่อสำหรับขึ้นลงเวลาต้องขึ้นสิ่งที่ชันขึ้นนิดนึง แล้วเดี๋ยวตอนนี้เรามาอยู่ตรง center console กันนะครับทุกคน อย่างแรกเลยถ้าเราเห็นนะครับ เป็นกุญแจนะครับ up down mirror ทุกอย่างอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ตัว gear box นะครับที่ มีหน้าตาที่แปลกอย่างอื่น เดี๋ยวต้องถามพี่ Top อันนี้ แล้วก็มี one water bottle holder นะครับ แล้วก็ wireless charging ครับผม แล้วก็สิ่งต่อไปนะครับทุกคน steering wheel ฟังก์ชันเยอะมากนะครับ อันนี้ค่อนข้าง complicate นิดนึง เดี๋ยวจะขอให้พี่ Top เข้ามาช่วยหน่อย พี่ Top ครับ
ครับผม
เข้ามาช่วยอธิบาย steering wheel ให้ทุกคนหน่อยครับพี่
อธิบาย steering wheel โอเค อีกครั้งหนึ่งเข้าสู่รายการTop Car นะครับ <laughs> ก็ไล่ พิธีกรคนเก่าออกไปแล้วนะครับ เขาไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ต้องแสดงความเสียใจกับFC Net ทุกท่านด้วยนะครับล้อเล่นนะฮะอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ ทุกอย่างจะถูก control ด้วย paddle shift นะครับในการเดินหน้านะครับ หรือว่าในการจอดนะครับ แต่ว่าในการถอยเนี่ยจะต้องมา ใช้ตัวนี้นะครับในการ control อยู่ตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะครับไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มที่กดในระบบไฮบริดนะครับในการที่เราต้องการเปลี่ยนเป็นไฮบริดนะครับหรือว่าเปลี่ยนเป็น Racing Mode นะครับก็คือการสวิชกันระหว่างเครื่องนั่นเองนะครับถ้าดูจอตรงนี้นะครับ ก็มีการสวิชกันได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับคือdriving mode นะครับ ตัวนี้จะเป็น hybrid นี่คือ system engine นะครับ แต่ฝั่งนี้เป็น driving mode ก็มีโหมด คอมโหมด wet นะครับเวลาเราขับในพื้นเปียกนะครับ โหมด sport นะครับ โหมด race แล้วก็โหมด cut off ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ในส่วนของเบาหน่อยนะ ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของโหมดต่างๆนะครับที่ได้พูดไปทางร่างฝั่งขวามือนะครับ มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับความแรงของเครื่องเลยนะครับ เพียงแต่ว่าการช่วยเหลือละกันนะครับ ระบบ assistant ในรถเนี่ยจะช่วยเหลือน้อยลงไปนะครับ เช่นวันนี้ผมบอกว่าโอเค ผมต้องเข้าโหมด track นะครับ ต้องการให้รถการช่วยอยากจะ drift ได้อยากจะอะไรได้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ปรับตามชอบได้เลยนะครับ แล้วก็การ control ที่ปัดน้ำฝนต่างๆ นานาอยู่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ ปุ่มปรับดนตรีเพิ่มเสียงต่างๆนะครับ ก็อยู่ทางด้านหลังมือผมตรงนี้เลย ฟังก์ชันโดยรวมก็ ใช้ง่ายนะครับ ค่อนข้างใช้ง่ายถ้าเรามีการเข้าใจนะครับ แล้วก็ศึกษามันนิดนึงนะครับ ที่เติมน้ำมันนะครับ ฝาน้ำมันนะครับตัวของชาร์จไฟฟ้านะครับ แล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้ารถก็อยู่ตรงนี้ ส่วนไอคอนตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนของการเปิดปิดหลังคาของเรานะครับ ข้อดีของ Ferrari ตัวนี้เลยก็คือเราสามารถเปิดหรือปิดประทุนระหว่างขับอยู่ได้เลยนะครับ เน้นว่าเราต้องขับไม่เกินความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ถึงจะทำงาน กดค้างไว้นะครับ ก็จะมาปิดให้นะฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูกัน นะครับ ตัวนี้ก็จะยกมานะครับ แล้วก็จะปิดเข้ามา
Perfect.
นะครับ เดี๋ยวกระจกก็จะยก แล้วก็จะต้องมีเสียงติ้ง ถือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เห็นเนทเขา request มาว่าอยากจะให้ผมพาออกไปซิ่งแบบเปิดประทุนดูว่า เฮ้ย เวลารับลมแล้วคันนี้ ตีลมแล้วหูมันอื้อไหมอะไรไหมนะครับ แต่อยากให้เนทรีวิวตามจริงเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีก็บอกไม่ดี ถ้ามันดีก็บอกว่ามันดีนะครับ รีวิวแบบจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเนทเขาจะรีวิวยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราจะไปลองออกถนนกันเลยนะทุกคนไป
ว่าไงน้อง
เราไปลองขับรถมาแล้วนะทุกคนผม
เป็นไง
พี่สนุกมาก <laughs> พี่ Top เหยียบบันหลังผมติดเบาะตลอดนะ
โอ้ยไม่เหยียบขนาดนั้นครับน้องหลังนี้เนี่ย
อ๋อ เออเออเออ ขนาดขับแค่70กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังก็ติดเบาะ
ครับ ถูกต้องครับผม
ใช่ครับ
ขำ
อย่างแรกเลยขอบอกว่า congratulation นะพี่จริงๆเป็นสิ่งที่สุดยอดมากพี่
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมอยากจะรู้แล้วพี่ ผมขอมา pick mindset พี่นิดนึงนะครับโอเคอยาก
มาล้วงอะไรวันนี้
เฮ้ยลงสมองมันก็ไม่ได้
ล้วง ไม่ได้ละล้วงสมองให้พี่ตายแล้วไม่ใช่นะครับไม่
<laughs> ผมอยากจะรู้พี่พี่ทำงานตลอดเวลา
ครับ
อยากจะรู้ว่า work life harmony ของพี่เป็นยังไง
work life พี่เชื่อใน work life balance แหละทุกคนก็จริงๆแล้วอ่ะเราถ้าเราเจาะในเรื่องของส่วน
อืมอืม
work ละกัน สิ่งที่สำคัญอย่างผมก่อนเลย คือเรื่องของ time management ก่อนนะครับ
โอเค
เราต้อง schedule ก่อนที่เริ่มงานต้นอย่างเช่นตอนเช้าเริ่มงานพี่ก็ต้องวางแผนและตอนคืนว่าเราเฮ้ยเรา
อ่า
recap แต่ละวันของเราว่าเฮ้ยเรามีเรื่องอะไรที่ pending หรือ issue อยู่นะครับเพื่อวันต่อไปเราจะได้ไป
อืม
follow up ส่วนเรื่องของ life เหรอถ้าเราพูดถึง
อืม
life พี่ก็เป็นคนชิวๆนะพี่ส่วนมากพี่ก็ส่วนมากกิจกรรม
อ่า
hobby ต่างๆที่พี่ชอบพี่ก็เป็นแบบเก็บ art collector บ้างนะครับพี่เป็น
อ่าฮะ
art collector
อืม
เก็บงานศิลปินไทยศิลปินต่างประเทศนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นด้านหลังเนี่ยพี่ก็ชอบเลี้ยงสัตว์ชอบอยู่บ้าน
อืม อืม
ซะส่วนมาก
แล้วพอพี่ทำอย่างนั้นอ่ะพี่รู้สึกว่ามันช่วย balance ความเครียดแล้วก็แบบการใช้หัวสมองของพี่ในทางที่ healthy ไหมครับ
พี่รู้สึกว่า healthy นะ
อ่าอ่า
เนี่ย healthy เลยเพราะว่าถ้าไม่ healthy คงไม่เยอะอย่างเงี้ย
<laughs> จริงจริง
นะครับก็ healthy นะพี่ชอบพี่รู้สึกว่าแบบเราอยู่ใจกลางกรุงเทพนะครับพี่อยากจะหาจุดที่เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติและตั้งแต่ตัวตอนพี่เป็นเด็กเนี่ย
healthy อืม อ่า
พี่เป็นคนที่ชอบไปเอควาเรียมมากนะครับทุกที่ที่พี่เดินทางไปต่างประเทศหรือที่ไหนก็ตามพี่ก็ต้อง
อืม
request aquarium เป็น one stop ที่หรือ one destination ที่พี่ต้องไปแน่นอนในทุกๆทริป
อ่าฮะ โอ้ก็คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบ marine life มากอยู่แล้ว
ใช่ ชอบมากครับ
พูดถึงความชอบ ผมรู้ว่าพี่ชอบรถมาตั้งแต่สมัยเด็กใช่ไหมพี่มีความฝันที่พี่อยากจะมี
ใช่
Ferrari เท่ๆของพี่ตอนพี่โต พอณตอนนี้พี่ทำได้แล้วเนี่ย ถ้าสมมติมีเด็กทางบ้านเนี่ยฝันว่าโตไปอยากจะสามารถไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปออกรถที่ชอบหรือว่าแบบมีความฝันทำธุรกิจอะไรเนี่ยพี่มี mindset อะไรที่สามารถให้น้องๆเขาฝากไว้ได้ไหมครับ
คือจริงๆอะครับในแต่ละคนน่ะ
อืม
สิ่งที่พี่เชื่อก็คือมีความถนัดแต่ละด้านแตกต่างกันไป
อืม
นะครับแต่เพียงแค่ว่าวันเนี้ยการ success เนี่ยหลายๆคนจะว่าเฮ้ยวันนี้เราเป็นช่างตัดผมเราจะรวยได้ไหมนะครับเราจะมีเฮ้ยรถ
อืม
Ferrari ขับหรือมีทรัพย์สินต่างๆได้ไหมจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันเนี้ยประเทศไทยประชากรเรามี100คนนะครับคนที่อยู่ในอาชีพเรา100คน
อืม
เราเป็นแค่ 10% 10 คนที่เก่งที่สุดเป็น 10 of 100 นะครับ เท่านั้นก็เพียงพอแล้วในการที่ success นะครับ ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตาม คุณจะอาชีพ finance ต่างๆ นานานะครับ พี่ว่าเชื่อว่าความ success เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกๆอาชีพด้วยครับผม
อื ผมเห็นว่าพี่รักมากเลยเนี่ย พวกสัตว์ พวกปลาใช่ไหมมันมาจากไหนครับทำไมพี่ถึงเป็นคนรักสัตว์จังเลยครับ
คือเด็กๆตอนเด็กพี่เป็นคนอารมณ์ร้อนมากแล้วมีครั้งหนึ่ง
อ่า
อารมณ์ร้อนขนาดไหนแบบอารมณ์ร้อนขนาดว่า ตอนที่พี่อยู่ป.6 มีกีฬาสีกันนะครับมีแข่งกีฬาสีก็มีฝั่งตรงข้ามนั่นแหละนะมาล้อเลียนเรานะครับล้อชื่อก่อนเด็กๆเนาะล้อชื่อพ่อชื่อแม่เรา
อ่า
ตอนนั้นแข่งกีฬาอยู่เลยนะเตะกำลังเตะบอลนะเตะกำลังเตะอยู่ในสนามพี่เดินลงจากสแตนปุ๊บตัดสนามบอลขึ้นไปชก
อืม
อีกฝั่งอีกสแตนหนึ่ง
เออ
นะครับมันก็เลยพอ หลังเราเป็นคนอารมณ์ร้อนเนาะหลังๆเราก็เลยได้เข้ามาเริ่มเลี้ยงสัตว์เริ่มรู้จักนะครับครั้งแรกพี่ก็ไปที่สนามหลวง2วันนั้นเป็น
อ่า อืม
ตอนนั้นเป็นช่วงที่ อยู่กับอากูกับอาม่านะครับอากูก็เป็นคนชอบเลี้ยงปลานะครับเราก็ได้ซึมซับ ในการวิธีการเลี้ยงความชอบเหมือนเราอยู่กับเขาเราก็อินไปกับเขาเนาะเพราะวันเขาจะเล่าเรื่องปลาให้เราฟังนู่นนี่นั่นนั่นนี่นะครับมันก็เลยกลายเป็นความชอบจนถึงทุกวันนี้และอีกอย่างหนึ่งคือปลาเนี่ย
อืม
เวลาเราผมมองมันทำให้ผมอารมณ์ใจเย็นทำให้พี่ใจเย็นลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วมันก็ช่วยในการบำบัดจิตใจนะครับหลังจากความเหนื่อยกับการทำงานในทุกๆวันด้วย
พี่มี trick อะไรสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจอยากจะเป็นคนที่ productive มากขึ้นอ่ะมี trick ไหมหรือยังไง
กินกาแฟตอนเช้าก่อนเลยครับพี่น้อง <laughs> สำหรับพี่นะทริคแรกก็คือตื่นเช้ากินกาแฟก่อน
อ่า อืม
นะครับแล้วก็กินกาแฟวันละ2แก้วแต่ไม่แนะนำนะมันเยอะเกินไปนะครับมันเยอะเกินไปจริงๆแต่ของผมไม่ได้
ก็คือพี่แนะนำให้ทุกคนโดสคาเฟอีน
ไม่
<laughs> อันนี้เป็น trick จริงๆในชีวิตประจำวัน
ทริคจริงๆนี่เราได้บอกจริงๆนะเนี่ย นี่บอกรายการแรกเนี่ย
thank you มากพี่ผมรู้สึกว่าได้
ยินดีครับยินดีครับ
ความรู้หลายๆคนน่าจะรู้จักพี่ Top มากขึ้นเยอะเลยจากคลิปนี้เนาะได้เข้ามาดู behind the scene ชีวิตพี่ซะหน่อย
รู้จักแบบดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะไม่ใช่จบคลิปปุ๊บโดนด่าโดนโอ้ ตายเลยปิดแล้วเข้าสี
เขาเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มาถึงปลายคลิปแล้วทุกคนผมอยากจะถามว่าพี่ Top เนี่ยมีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมไว้ไหมครับ
อยากจะฝาก ก็ถ้าจะฝากเลยจริงๆก็
ฝากเต็มที่เลยพี่
ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์นะครับเรามีทั้งซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวซอสหอยนะครับน้ำปลานะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำและอื่นๆอีกมากมายนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ของครอบครัวที่บ้านเองนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
แล้วใครอยู่ต่างประเทศก็ฝากซื้อช็อกโกแลต กลับมาด้วย
อะไรวะ
ฝากคนดู <laughs> จบคลิปอย่างนี้แหละ <laughs> mindset ที่ดี
ไปแล้วไปแล้วไป
ไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วไป
ฝากกด subscribe ด้วยทุกคน คอมเมนต์ว่าคิดอะไรนะครับ กดไลค์แล้วก็ฝากแชร์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย คลิปผมปีนี้มาเพียบเจอกัน